สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิลัยให้โชคครับ มื้อนี้ทางช่องเฮาครับเสาร์วันที่29ครับ พา FC ทางช่องครับมาตามหาแนวทางตัวเลขครับโค้งสุดท้ายท้ายสุดครับของปู่38ครับ เป็นวันที่29แล้วเด้อครับ FC ครับ ว่าแนวทางตัวเลขของปู่ ครับสิฟันเน้นให้ตัวใด ครับโค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับ FC เข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับขอกราบเรียนเชิญที่ทุกท่านนะครับ ไปกราบนมัสการ ปู่38พร้อมๆกันเลยครับ
บ่เปลี่ยนแปลงดอก
บ่เปลี่ยนแม่นบ่ปู่งวดนี้
กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการปู่
นี่ วงไว้ตัวเก่าเนี่ยเก่าคือเก่านั่น
ครับ
ลงเก่า
789มาตัวหนึ่งเหมือนปู
ออกน้ำกันบอกด้วยนี่79นี่แหละผู้ชื่อ
อ๋อปูซื้อ79
มันจะออกน้ำกันขึ้น09นี่
ครับ
อ๋อ
ก็ บ่พี่เสียสูตรนี่ถ้าบ่มีสามตัวมันก็บ่ถือกัน
บ่มีสามตัวนี้บ่
อืม
บ่
ถือกล่าง789ซื้อจังไดก็บ่ถือก
คันผู้เพิ่นบ่มักเก้าเด้ปู่เอามักเจ็ดได้บ่
เอา 79ไปมา
บ่
โอ้79
เอา79คู่เดียวนี่ตัวเน้นเลย
บ่อั่น
โอ้
คันมัก78จั่งซี้นะปู่
ว่ามักที่แปดก็ใช้รถเก้า
ได้คือเก่า
มีเก้าอยู่นั่นแหละ มีเก้า
ปู่อั่นเลขลูกสาวปู่นี่
หมดทันมาแล้ว
บ่ทันมาแม่นบ่
ใกล้มือคือออกคู่แล้ว
มื้อสิออก
คือออกมืออื่นนี่
มื้อนี้ 29แล้วดิปู
ออกมืออื่นมันสมมติออกมืออื่นนี่กับมือนี้ย่ำแรงมากนะ
โอ
บ่ายสองบ่ายหนึ่ง
โอ้แสดง้ว่าวันที่30ตอนแรกบ่ปู
น่าเอิญกันแรง
อ๋อ
ก็แม่นมื้ออื่นล่ะเนาะ
มื้อนี้ 29วันที่30 ตอนแรก
มื้ออื่นวัน มื้ออื่นวันที่ 30ตอนแลง
ตาหน่อย
มาของฉันเลย
อืม
อ๋อจังไดก็ รอเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดอยากได้เลขลูกสาวปูวันที่30ตอนแรกนะคะเดี๋ยวแอดสิมาตามให้อีกเนาะค่ะเนาะ
30 ช่วง4โมง 5 โมงแลง
นี่ลักทิพลังลักทิพลังบักทิพเสีย
ใส่ปูหลักสิบล่างปู
นี่570 นี่ว่าหันที่บอลนี่
570แม่นบ่ปู่
นี่ลักทิพมัน
ครับ
247ออก 42
247 อืม
อ๋อ
ออก42
ครับ
38นี่358ออก83ออกน้ำกันอีก
ครับ
ครับ
นี่ว่าหัน792ออก75 นี่งวดนี่570นี่
ครับ
หลักสิบล่างหา 70 งวดนี่
นั่นละมันไปเข้าเจ็ดตัวนั้นบ่เอาใส่เจ็ดเก้ารถ
โอ
อ๋อ
อื้
มันชนกันตัวนี้ปู่
ม
มันชนกันนั่นแหละนั่นแหละมันชน
สองสูตร มันเป็นชนกันเลยสองสูตร
มันชนพีเสียเดียนี่
ค่ะ
หลักสิบล่างนี่7 570
อืม
หลักสิบล่างเอาไปใส่ตัวนั้นละใส่เก้าตัวเดียวเลย
ค่ะ
มีใช้บุอันเก้าตัวนึงอีกเดือนนึงมาตัวเดียวนี่ เด่นเก้าตัวเดียว
เห็นว่างวดนี้ล่างนี่เก่ามาแห้งบ่ปู่
โอ้ยเก่ามาแห้งกันบ่ถึก ว่าบ่ตีเก่าบ่ถึกเลขเลย
โอ
โอ้ซื้อบ่ติ้ดเก่าบ่ถือเลขเลยเนาะปู่เนาะ
บ่ มักเก่าแห้งเลย
มาเก่าแห้งเนาะปู่ คือต้องมี
เนี่ย
7 8 9ล่างบ่ติดสามตัวนี้บ่ถือพี่น้อง
เก่า
วงไว้ก่อนนี่เห็นบ่นี่
โอ้ครับครับ
9กับ0นั่นมันก็มาถึกศูนย์หลักสิบอีกแล้ว
ครับบ่ผิดจักเที่ย
ครับ
บ่นี่มองดูนี่
อืม
ยาวลาดฟาด
ยาวไปอีกบ่แม่นใกล้ๆปี
ครับ
ยังสิไปต่ออยู่
ปานหางวาวแม่นบ่ปู่
ที่ท็อปปัญหาว่าได้นี่ได้ศูนย์อยู่ได้
อืม
มาหนึ่งตัว
อืม
อืม
สมุดมันเล่มน้อยโพด
นี่มาหนึ่งตัว
ครับ
9ล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
โอ
โอ้ล้านเปอ้ร์เซ็นต์เลยติปู่
เห็นบ่ว่า
9ล้านเปอร์เซ็นต์
หันเจ็ดเห็นบ่ว่องไว้ก่อนล้านเปอร์เซ็นต์เจ็ดว่าหัน
โอ
ครับ
้
โอ้สองตัวมาตัว
ศูนย์มาได้บ่ปู่ศูนย์มาได้บ่
นั่น ศูนย์กับไปใช้09นี่แหละ
โอ้ขัดศูนย์ใส่09เลย
ใส่อยู่นำกันเลยใส่อยู่
นั่นเลย
อืม
นำกันเลย
นี่เด้นี่นั่นเด้ว่องไว้ก่อนื
อ ม
9
นั่น
กอดคอกันเลยแม่นบ่ปู่
นั่นเดี๋ยวนี่79นี่มันกอดข้อกันมากขึ้นยัง09นี่เห็นบ่นี่
อ๋อ
79
ครับ
มาให้
ล่าง7 9ตัวเดียวติปู่
เน้น79ตัวเดียวเด้อไปงบหน่อยเด้อ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ค่ะปู่
เน้นเจ็ดเก้าอย่างเดียวพอรอโอ้เก่ามาแห้งเนาะปู่
อีกแล้ว
แนวทางของปู่บ่เคยไผ
เอามา
ล่างตัวเดียว
ตัวเดียวเริ่มบอลหลายตัวตก79รถ
79
อืม
79
สำหรับผู้งบหน่อยเนาะปู่
นั่นเดียว
ถือใจคักปะยัง
ได้เลย
บนเด้ปู่
บนกับ05 08 68 เท่านั้น
05 08
05 08
โอ้ยังเป็นตัวเก่าตัวเดิมอีหลีตัว
ตัวเก่า
05
นี้ปู่
คือเก่าแล้วพ่อได้ไปเอาใส่ดิ
โอ้ครับ
05 08แล้วก็ยังกับปู่
มัก
05 08กับอีหยังก็ปู่
68เท่านั้น
68
นี่คันมักรุ่นนี้มันหลายตัว
68
อันนี้ก็ว่าพิจารณาได้นี่ได้ คันว่ามีนี่ก็ว่าถือเลขอีก
ครับปู่
อืมคันบ่มีอยู่ในนี้บ่ถูกเลขติปู่
บอก โอ้ตัวให้เบิ่ง ว่ามีอยู่นี่บ่ถือเลขเด้อเลขล่าง
อ๋อบ่ถูกแม่นบ่ปู่
ปู่ บ่มีตัวเน้นหนักบ่ปู่บน
บน โอ้
สะ
มักมันว่ามักทอหลัง
มัก
บ่มักเท่าล่าง
บ่มักพอล่าง
บ่มักเท่อล่าง
ว่ามักทอนี่นะนี่ว่าพิจารณานี่ก็ได้6ตัว6ตัวเด้อนี่เด้อ
ควร
ครับ
หลักสิบหลักหน่วย นี่ยาวจนบ่มีบางสิเขียน
ปานหางว่าวติปู่
นี่หลักสิบหลักหน่วย
สถิติ
ครับ
นี่
อันใดปู่หลักสิบ หลักสิบข้างบน
กันบ่มีอยู่นี่ก็บ่ถึงอีก
อ๋อ
นี่เดี๋ยวปู่ยังก็ไปจับใส่เหลือนี่
ครับ
7 9นะ
ครับ
มันมาเข้าตัวนี้ปูเน้นเลยยังว่า
อ๋อ
มือล้านเปอร์เซ็นต์ก็ยังว่า
ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับโอ
มามั่นใจ้คักแท้ปู่งวดนี้
มั่นใจครับ
เดี๋ยวนี่แหละ5นี่เนี่ยมันเข้าลักทิพย์แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
570นั่น
น่ะ
ครับ
เนี่ยครับ
เข้าแล้ว
เออ
คันมักที่ท้ายสิก็54เด้อ
อืม
อ๋อ
74 04มีเท่านี้
อืม โอ
อันที่ท้ายเด้อเอา3
โอ้
้
คู่
ครับ
อ๋อ
คันมักเก้าท้ายนี่ก็ นี่59 79 09เนี่ยมีแล้ว
อา
มีแค่นี้
มีเท่านี้
อืม
ครับ
อ๋อครับ
ถ้าบ่มีมันนี่ก็บ่ถือเลขอีก
โอ
โอ้
เคาะอีกแหน่ปู่ปักปัก
้ เนี่ยเอา
นั่น
<laughs>
ครับ
เด้อคันบ่มีในนี่
ครับ
บ่ถือเลขอีกเด้อล่าง
ถ้าบ่มีบอนปู
ครับ
มึงรู้มึง
เคาะนี่บ่ถูกเลขเนาะปู่
เบิดปีเบิดปีเด้อนี่เด้อ
อันนี้เป็นหลักสิบหลักหน่วยล่างบ่ปู่
นี่เด้อนี่ชุดมันขีดไว้อยู่นี่เด้อนี่
อืม
อ๋อครับ
เบิดปีนี่อันนี้ก็ได้นี่
เบิดปีบ่
อืม
10 หน่วยนี่10หน่วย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 
มีหลุด บ่มีหลุด
ชุดปัดจนบ่มีบ่สิ
จนบ่มีหม้อง
ครับ
ยาวไป
สิเขียนแล้วติปู่
นี่ตลอดเห็นบ่มันออกมานี่61นั่นเห็นบ่หั่น
ครับ
53นั่นเห็นบ่
ครับอ่า
นี่
ครับ
14นี่42 เห็นบ่หั่น
42 ครับ
นี่แล้วมันออกไป
83
นี่เห็นบ่นี่นี่75เห็นบ่หั่น
เนี่ย
ครับ
บ้านนี้ก็79
นั่น
อืม
งวดที่มานี่ 79บาท
เอาพี่น้องพิจารณาครับถ้าบ่มักปู่จับให้ก็เอาไปวิน
เอา
นี่ไป
จับกันพี่น้อง
วิ่งจับเอาได้เขียนเอาเบิ่งเอาเด้อนี่
ปู่ว่าคันบ่มาในนี่บ่ถูกเลขครับพี่น้อง
ในนี่แท้อยู่ในนี่แท้ อยู่ในนี่
ล้านเปอร์เซ็นต์ที่ปู่
พิจารณาเบิ่งครับโค้งสุดท้าย
บ่มีบ่ถือเลขเด้อ
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยแม่นบ่ปู่
ตัวเลขแนวทางของปู่38ครับ
10หน่วยนี่ไผบ่มักประกบเอาอยู่นี่
นั่น
คันไผมักที่ว่าสี่ท้ายมาให้ซื้อ3คู่เท่านั้น
ครับ
นั่น
จ้ะ
5 4 7 4 0 4มีเท่านี้
เอา
อืม
อืม
นี่พ
547404
ระมาลงอุโปนี่40องค์
ครับ
งวดนี้บ่ปู่
มีแต่ตกกลับเด้อ
โอ้
04นั่นถึง04แล้วนี่
ครับ
ครับ
นี่ถึง 04แล้วตัวนี้เด้อ
สิไปไสที่ปู่ นั่นสิไป
หากก่อนเห็นว่า 38
อืม
เออ
มา 38ออก83มีแต่ตกกลับเด้อ
38องค์
ครับ
งวดนี้มา40
มันสิออก 04
40 04หลด
นั่น
ซื้อไว้เนี่ยซื้อไว้เนี่ย
ครับปู่ ครับปู่ครับ
นั่น
เสยใน04เนาะปู่
ค่ะ
ขันมาเก่าก็แม่น04มาลักหน่วย4นี่
โอ
ไป้มัก 4ปูมักคือเก่ากับ4เท่านั้นลักหน่วยอยู่นี่
ครับ ครับโอ
ค่ะ
ล่าง้
อ๋อครับ FC ครับ
ปูมักเก่ากับ4ได้ลักหน่วยล่าง
ครับ
อืม
แค่นี้
เอาลมดีเนาะ
ล่มปลายฝนต้นหนาวแล้ว
นี่ได้คือไว้เนี่ย04ปีนี้ออกจากถูกกลับ ลงโอโป
โอ้ย
มา41 ก็ออก 14
บอก จับจำนะ
มา35ก็ออก 53มา38ก็ออก83มีแต่ตกกลับเท่านั้นงวดนี้มา
ครับ
เออ
40องค์สุดท้าย
04
อืม
04
โอ้เอา
เนี่ยนะ
ปู่เพิ่นมาลงโอปโปพี่น้อง
ปูมักรักหน่วยคือ4กับ9เท่านั้นเย็น
ครับ
เรียกลัง
มักแห้งก็คือแม่น
7 9ตัวเดียวเด้อปูเด้
79บ่ปู่ ครับ
อ คือมันลงเก่าหลายตัวแฮะ
ล่าง
เอาพิจารณาเบิ่งพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะคะเนาะ
โค้งสุดท้ายแล้วเด้อครับเด้อโค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ
นี่แหละนี่เด้อนี่เด้อตลอดวัดปีอีกปีนี้ชุดปัดปีนี้ คือเอามันหลักสิบมีสามตัวคู่งวดเนาะเอามาใส่นี่ก็มีสามตัวเข้ากันหมดเลย
ครับ
หน้าที่ที่น้อยตัวบันได้ก็เข้ากันแต่เท่านี้ นี่ห้าก้อนกับเขาเจ็ดเฮ็ดบอลนั่นเดี๋ยวนี่ห้าก้อนกับเขาเจ็ดหลักสิบ
ปู่
มันจะถือคู่งวดเลย
ครับเอาสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุณปู่เด้อครับที่แบ่งปันแนวทางให้
นั่นแหละ
FC ทางช่องครับปู่สาธุครับปู่
สาธ
จะเลื่อนพัน
ุ
มาหน่ะเนาะปู่เนาะ
นั่นแหละ
ครับ ครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขครับจากปู่38ครับเป็นโค้งสุดท้ายท้ายสุดครับล่างเม็ดเดียวคอรอครับ79ครับล่าง79นะครับเอาละกะสุด3ตัวบน2ตัวมี2คู่3คู่นะครับ สุด 2ตัวบนครับมี3คู่นะครับแขนๆเลยนะครับปูว่าแต่ว่าอย่าลืม04นำเด้อนะครับปูว่าครับปูมั่นใจครับถ้าติด4ก็คือเป็น04ทันทีเลยนะครับเอาสุดท้ายนี้ให้ FC ทั้งสองสุขๆมันๆร่ำรวย สู้ขู่สู้คนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ